ขอแนะนำให้รู้จักกับหนุ่มหล่อชื่อว่านัวค่ะ น้องนัวนะคะ เป็นพุดเดิ้ลสีซิลเวอร์นะทุกคน นี่ก็คือเป็นสีที่ผลัดออกมาจากสีดำนะคะ ก็ค่อนข้างหายากมากๆ แล้วก็เป็นที่นิยมมากเลยที่ประเทศเกาหลีนะคะ สีนี้เนี่ยเขาก็จะมีความแฟนซีหน่อยเห็นไหมคะทุกคนเขาจะมีแบบว่า detail ของเรื่องบางทีแบบตรงหูก็จะเข้มกว่า หรือว่าตรงช่วงหน้าจะสว่างเนี่ยจะค่อนข้างสวยมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะน้องนัวเองเนี่ยอยู่ประเทศไทยแล้วด้วยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะดูน้องนัวตัวจริงนะคะ ก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ จะบอกว่าน้องเนี่ยน่ารักมาก แล้วก็เป็นไซส์ toy mini นะคะ ก็คือจะมีน้ำหนักประมาณที่ 3-4 กิโลประมาณนี้ค่ะ ก็กำลังดีเลยใครที่ชอบน้องหมาไม่ได้เล็กจิ๋วนะคะ ก็จะเหมาะกับน้องนัวมาก แล้วเขานะคะก็ body ก็สวยนะคะ หน้าก็หล่อนะคะ และที่สำคัญนะคะพุดเดิ้ลเนี่ยเขาจะเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ผลัดขนหรือว่าแบบผลัดขนน้อยมากๆทำให้จะดีต่อคนที่เป็นแบบว่าภูมิแพ้ด้วยนะคะ น้องก็จะเป็น hypoallergenic dog นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะคะทำให้ใครหลาย ๆ คนเวลานึกถึงน้องหมาเนี่ยต้องนึกถึงสายพันธุ์พุดเดิ้ลเลย และตอนนี้นะคะ น้องนัวหนุ่มสดใสคนนี้นะคะ ก็ยังว่างอยู่ด้วย ใครสนใจสามารถดูได้เลยที่ www.tagnimal.com ค่ะ